สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
มื้อนี้ค่ะ เบิ่งดูเห็ดปวกเฮาใส่กล่องไว้จนลืม เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกฝานที่เฮาล้างไว้พุ้น อันหยังก็หามาแต่เที่ยวนั่นน่ะค่ะ สาวเฉิ่มก็เลยสิแกงมื้อเนี่ยพี่น้อง สิแกงใส่ผักไซขมๆคือเก่า หน่อไม้ส้มก็กินแล้วเด้ มื้อนั้นก็เลยว่า มื้อนี้สิแกงใส่ผักไซอีกกันนะ พอดีพ่อลาวไปใส่มองขึ้นมาค่ะ ได้ปลาหยังก็เถอะ ปลาขาว ปลาหยังเนาะ เอามาไว้ปิ้ง นี่ล่ะ รีเอา มันค่อยกินง่าย สดไปนะ ค่อยบ่ได้มารูด แกงไซสีขมๆ โอ้ แกงกับแม่ย่ามื้อนั้นขมคัก มื้อนี้ก็สิออกขมอยู่ เพราะว่าเห็ดบ่หลายเนี่ยค่ะ นี่ ไป เอาไปแกงรสเนี่ยค่ะ เฮ็ดผักไซเรียบร้อยแล้ว เครื่องแกงก็มีตะไคร้ หอมแดง พริกสด แค่นี้แหละเด้อค่ะพี่น้อง น้องพริก หอมแดงนะคะ ลงไป ค่ะ ชูรส น้ำปลาร้า พี่น้องนี่ล่ะ หม้อนี่เราก็เอาเห็ดลงไปรสไปเลยค่ะ ลงไปเลยเด้อค่ะ ผักไซค่อยใส่ทีหลัง มื้อนั้นใส่ก่อน โอ้ เพิ่นออกขมคัก ถ้าซีมเบิ่ง ผักไซถ้าใส่ทีหลังเด้อค่ะ แกงเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง สิไปตำบักหุ่งกับปิ้งปลาก็มาเนี่ยค่ะ พี่น้อง ใส่ผักไซแล้วก็ปิดรสเด้อค่ะ มื้อนั้นเสริมมันยังก็ใส่แล้วบ่ปิด โอ้ ใส่ก่อนน่ะขม แต่ว่าก็แซ่บอยู่ ผู้ใดมักขมๆ รุ่นแบบขมแบบผู้เฒ่ากินแบบขมๆ อันนี้เขาจะเอาขมพอดี โอ้ ขาเห็ดพุ่นน่ะพี่น้อง สดแกงนัวๆ สดซื่อๆ นี่ดอกค่ะพุ่นน่ะ เห็นปะพี่น้อง ไป เอาไปตำบักหุ่ง ปิ้งปลาก็สุกละ เอาเบิ่ง ตำบักหุ่งค่ะ เผ็ดๆ ที่เผ็ดๆ ส้มๆ ค่ะ กินกับข้าวบ่ต้องตำหลาย ตำเป็นแจ่วค่ะ พี่น้อง ใส่บักเล่นลงไป แล้วก็บักนาวค่ะ เป็นส้มเนาะ เป็นนัว เป็นแจ่วพี่น้อง สีส้มๆ ค่ะ กรอบๆ ไปเลยเนาะ เรียบร้อยค่ะ พ่อตู้สีค่ะ พ่อเราไปใส่อันหยังก็
มอง
ใส่มองมา พอได้กินอยู่ดิ ว่าสิไปซื้อมองให้เราอีกบ่สะดอกเนี่ย เอาปลากุ้มตัวไหนแม่
เออ แม่เฮ็ดอัน
อ๋อ
แล่น
นะ ต้องมีอันหีบอันนี้ เพราะจะเฮ็ดไปแล่นนั่นสิเนี่ยค่ะ
เออ แล่นก่อน
ปึ๊บ เอา จับก่อน
เออ ไขพี่ทำไม เออ แล่นไปพุ่นละ แล่นมาพี่อีก
ปลามันอยู่ดอกนี่ เด้ เอา โอ้ แซ่บนี่ค่ะ ประเดี๋ยวพี่น้อง มา เดี๋ยวอยู่ในกิน มีป่นเห็ดปวกอีกเด้อค่ะ ป่นเห็ดปวก แล้วก็แกงเห็ดปวกใส่ผักไซ ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา มาค่ะ ค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้พี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเลยลูก พี่จอยมากินข้าวกับอะไร บอกเอฟซีสิ
กับ
บามยุใส่บามปุ่น บ่ หาว่าเป็นหมูกินอยู่ในตาดนี่บ่ปะเนี่ย
เออ
แม่น
ได้หันละ
นี่ก็
ถือไว้ก่อน ตักเขาถือไว้ก่อน
แอดแอดเป็นงูเห่าแล้วบัด
โดดโดดไปแล้ว
มาไปนำมาตกมันกัน
เออ ยากินเป็นใช่ไหมลูก มันจะไปกินนั่นบ่ ยากินมัน
ให้ยาเบิ่งให้ก็ได้
ยา มาเด้อจ้า โอ้ ปิ้งปลาใหญ่
เมื่อไปเหงือกขึ้นนะ เมื่อกี้มันเหงือกขึ้นสาดขึ้นนะ
ปลาใหญ่นะลูกนะ
เนี่ย
ค่อยๆกินนะลูก
น้ำกำลังเหือก
ก้างด้วยนะลูกนะ ก้างด้วย
น้ำกำลังขึ้น กำลังถืกปากฮะ ปลาขาวกุ้มมาบ้านเฮาหลายอยู่ตัวนี้ปีนี้นะคุณนะ
ปลาได้หลายอยู่ดิ
จะหลาย ไม่ต้อง
เออ เห็ดปลาแดกกำลังงาม 2 เซนครึ่ง 3 เซน มา มา
ข้าวเนาะ
พี่น้อง มันดอกเห็ดนี่ไง
นะ ข้าวนะลูกเนาะ นี่เนาะ
ครับ
ไม่ใช่หมูเหรอ เมียไปอยู่แหละ
เอาเพิ่งไปอยู่ มีข้าวเสียงก็ไปอยู่ ถ้าเปิดออกมันจะมาทางนี้
หมูน้อยก็หลายซุมื้อ หมูป่ายังหลาย พ่อปีกไก่แล้วตอนน่ะ
ใกล้แล้ว
น่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว ให้มันไปตั้งกล้องมาไหม
เดี๋ยวนะ ตรงนี้ลูก ไม่เอาเหรอ
ก็ตักใส่ด้วยพี่น้อง ปลาขาวกุ้มเนี่ย ถ้าเติมว่าเฮ็ดปลาแดกมันงาม เนื้อมันนุ่ม
ๆ แล้วก็เนื้อแดงเลย
แดงจึ้งครึ่ง
มองใหญ่ได้ตัวเดียวเหมือน มองใหญ่ได้ตัวเดียวนี่นะ
ตัวมองใหญ่บ่
ใครยุ่งเสียลูกกับป่าวังอยู่น่ะ
ยังดีอยู่ ผู้เพิ่นไปใส่เพิ่นได้หลายๆมองเพิ่น3กระสอบพุ่นน่ะ
มาแล้วจ้า
มอง3กระสอบวันนี้พี่น้องเขาได้มาถังหนึ่ง
เริ่มมา
บอกนะ นะเขาใส่ที่ลูก มาใส่นี่
บรรยากาศดีสิพี่น้อง
ล้มดี
เอ้ย2-3 มือมานี่เป็นคือจังไงอย่างก็ล้มแรงนะ
ฝนว่าสิบ่ตกก็ตกอยู่ลูก
ว่าเป็นมาสีแรงได้พี่น้องบรรยากาศคล้ายๆล้มแรง
บรรยากาศปันเยี่ยวเขา หรือมันทรงหรือเปล่านี่ น้ามันว่าเขาเรียนอยู่ เขาไปเรียนอยู่
เพราะจะสิงหาหนึ่งเนาะ
ไม่ว่าจะเขาเรียน
น้ำลงปุ่นน่ะ ห่อเข่าเพิ่นเอิ้นอย่างห่อเข่าใหญ่มากินห่อเข่าน้ำค่อยลง ตุลาทุกปีน่ะเนาะแม่เนาะ
ไม่พายุเขาไปเรียนมันมาไปเรียนดูแลสองลูก
เนาะ กินมักไตกัน
อย่ากินตรงนี้นะกินตรงหญ้าไว้นะ
โอ้ย
นี่แหละ กินตรงนี้ ตรงนี้แหละ
ปลาแตบใหญ่นึงเนาะแม่เนาะ
แบบนี้
แล้วปีนยังเมื่อ
ปลาแตบใหญ่แน่ปลาซิวอ้าวใหญ่ ไอ้เนี่ยเพิ่นก็มักคือเฮาเนาะ
เว้ย
เพิ่นเบิ่งเพิ่นถ่ายรูปลงมื้อซั่นนะเพิ่นเว้ากัน เนี่ยเฮ็ดทานน่ะ ตำแก้วเฮาตำแก้ว
แล้วส่ง เยอะกับแล้ว น้ำลึก เอาไหม
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะ มาแล้วจ้า
ปลาตะเพียนกลางไหลเดี๋ยวป้อนค่ะ
<laughs> กลางหลาย
เดี๋ยวเบิ่งให้
เอามา น้ำเขา กลางหน่อย แล้วข้างคลองนะ
ถ้ามากินเรื่องซุมื้อ
ไม่กินปลา
นัวเด้
อร่อยไหม
แซ่บบ่ล่ะ
เป็นนัวไปเนี่ย
ตอบ FC ด้วยอร่อยครับ
อร่อยครับเนี่ย
เนี่ยก็คือมากินข้าวแล้ว กินข้าวกับน้ำตาลครับ ไม่ น้ำใบ มันอยู่น้ำใบอันนั้น
กะยาเพิ่นเนาะ มีหมด ผักเปื่อยนั่นเปื่อย
ไม่ อันนั้น น้ำใบอะ
กะยาสาวเฉิ่มเนี่ย เห็ดเปื่อย
เห็ดเน่า
เน่า
ครับ ครับ
โอ้ มันตั้งแต่แซ่บ ปลาปาก ปลาปากมัน
โอ้ กดบ่ได้เหรอ กินไปกินมาบ่ได้กดนะ กดอยู่ อร่อยไหมจานครับ ในนี่ปลาได้แซ่บสุด ปลานี่จะมา
แซ่บปะ
บ่ ปลาแซ่บบ่
ปลาแต่งามอยู่นี่เนาะ
เพราะแม่นว่าเพิ่นจะแปรเด้ คันมันอ้วนมันก็อ้วนอยู่เนาะ แม่นบ่ โอ้ มันอีหลี
มัน
นะ
ให้อยู่มันเป็นประโยชน์ น้ำมือหยดหยด
รสชาติคือปลาขอเป็นต้น เนาะ
ปลาแตงบัว คล้ายๆ ปลาอัน
ปลา ก็ปลาขอปลาย้อนปุ่นน่ะ
แม่น
ไปเรียกปลาแดกบ่แม่นนี่
บ่ เดี๋ยวไปหมด
นี่ได้ปลาเป็นตัวแม่
กินข้างล่าง
ปลาน้อยนี่
ปลาหมอนที่แล้ว ปลาปีที่แล้ว ไห้นี่เป็นแล้วนี่พี่น้อง อีกมื้อสองมื้อสิเปิดแล้วกับแม่ เปิดกระทะให้เบิ่งคือเก่า
ปลาน้ำแกง
มื้อได้เปิด ปลาน้ำแกง ปลารวมงาม
แกงไปยังแหกคอ
ฝีมือพ่อบ่ ปีนี้นี่ ในทางนี้ ปีเป็นงวนพุ่นเนาะ น้ำมือเพิ่นติดอ่ะ
ปลากำลังถือ มันไปซื้อมองละมัน มองมาจังหน่อย
ปลากำลัง
ลูก อย่าสุด อย่าสุด
ถือ เพิ่นได้ปลามันก็ฟ้าวเอาช่วงนี้ล่ะ บ่ว่าจะเฮาล่ะ
ถังว่างไว้แม่ ถังว่างอยู่ดิ เราไปใส่ถังว่างอยู่
นะ บ่บาปกันเด้อ ปลาสะดุ้งก็ได้ ซื้อกระปุกไงล่ะ ซื้อไหอ่ะ ทีนี้
มันเป็นถังดำได้ถังหนึ่งอยู่นี่เนาะ ดูสิป่ะ
ไหโอ่งนึงอะ
โอ้ มันแซ่บ ปลาไอ้นัวเดียว
ปลาน้อยก็ดองเกลือไป ยังไม่ได้คั่นจักมื้อ
ซุปน้ำต้มให้แมว ซุปปลา
ซุปปลาเตะแล้วต้มให้แมว
ของ ปลาเสร็จ
แมวก็กินเปิด
ปลาทับของปลา อันนั้น ปลาอัน จะดีหน่อย
แมวกับคือจะเปิดป่าแล้ว
มันบ่มักแค่นี้เลย โอ้เงินไหลว่ะเงินช้อนน่ะ มันเป็นแหนบไปว่ะ เอาแก้ช้อน
เงินกาโม บางเรื่องคนไม่เห็นหลอกกันหลงยึกอยู่เรื่อยเด้
สอนถือมาว่ามันเหมือนปูนะมันเจ้า
เห็นมั้ง
มันปูไม่หลายกันนี่ ปูเขาไม่งั้นหลาย
ปูแอบย่าอย่างนี้เหรอ
สอนถึงนั้นมามันปูไป มาแล้วจ้าแซ่บๆเขา
มันนี่เนาะ
มันก็ดอก
ไม่ย้ายเอาแบบยางมาหา
ปลาอ้วนเพิ่นไม่กินดิ
มันทางไปเนาะเขากำลัง
เขา ต้องเขียวก็ต้องนั่นเพิ่นรวมพอดีนะ
ไม่ย้ายเออวัดยางมาหาเขา จะกินแกงปลาป่ะไม่ปลายังเลยในหมู่บ้าน หาซื้อปลาป่ะแหละ บ่มีปลาขายเนี่ยบ่อันก็มาหา
คือเขาคนกินตับปลาเนี่ย
ปลาบ่อึดก็อึดอยู่นี่น่ะ มาย้ำอึด
เอาไว้ ขึ้นนะครับจนโกน <laughs> นี่แต่เสียบเลย
อิ่มแล้วเด้อบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกับครอบครัวคือเก่า กับบรรยากาศดีๆเนาะค่ะตายมาแน่หิวข้าวหิวน้ำข้าวเช้าข้าวเที่ยงแต่ละมื้อก็สำหรับคาบเดียวกันค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สมัครพี่น้องนะค่ะ
สวัสดีหรือยังลูกสวัสดีหรือยังเดี๋ยว